อ้าว
อ้าวเพื่อนๆสวัสดีค่ะ มาวันนี้ปีใหม่ปีนี้ จะเปิดไฟเทค กินมาม่า เห็นไหมเนี่ยกินมาม่าค่ะ
<laughs>
<laughs> คนอื่นเขากินเก็ดกินไก่
อืม
เรากินมาม่านี่แหละค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่มีเงินซื้อ กินอย่างนี้แหละ
อืม
ไฟเทคก็มี
อืม
<laughs> กินกับมาม่ามาค่ะมา อร่อยด้วย เยี่ยม มาเด้อค่ะมาเด้อ
เปิดไฟเทคใช่
<laughs>
ไฟเทคกินมาม่านะ
ใช่
เฮ้ย
ตำรวจไม่จับหรอกนะ
<laughs>
<laughs> มาม่าเราเหลืออยู่เราก็กินไง
อืม
เนี่ย
แซ่บหลาย
แซ่บ มาอร่อย
อะไรปีใหม่เขาไปกินตามร้านตามห้าง อะไรเนี่ย
เราก็กินมาม่าเนี่ย
อ๋อปีใหม่นี่ กินส่งท้าย
ใช่ ก็
กินส่งท้ายปีใหม่ เอ้ยส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ด้วย มาม่า
มาม่า แล้วก็เปิดไฟเทคอีกต่างหาก
เออโห
ไม่เห็นเป็นไรเลยกิน กินไป
ก็อิ่มเหมือนกัน
อิ่มเหมือนกัน เข้าที่เดียวกันนั่นแหละ
โอ้โหขนาดนั้นลงทุนขนาดนั้นเลยยายุหรือไม่มีทุน
ไม่มีทุนอย่าพูดดัง
พูดใหม่สิ
ไม่มีทุน
<laughs>
นี่มาม่าแจกตั้งแต่นานแล้ว
อ๋อแจก
เดี๋ยวหมดอายุเพราะว่าปีหน้ามันก็จะหมดอายุแล้ว
ตั้งแต่น้ำท่วมอ่ะ
ใช่
โอ้โหตายแล้ว ถ้าน้ำไม่ท่วมก็อดกิน แต่ โอ้โห
เอาตรงนี้แหละ
อิ่มไหมเนี่ย
ไม่อิ่มก็ต้องอิ่ม
เพราะว่า
มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้
ไม่มีตังค์
ใช่ อย่าลืมนะห่อนึงก็7
<laughs>
บาทนะคะ
เหรอ
ใช่ไข่ลูกนึงไข่3 บาท
แพงกว่าข้าวชาวไร่ชาวนาอีก
<laughs>
โอ้โห สรุปแล้วก็คือกิน มาม่า
มาม่า
เออ
แล้วก็เปิดไฟเทค
เอ้า ฝากเพื่อนๆด้วย มากินมาม่าด้วยกัน
ฝากด้วยนะคะ มากินมาม่าด้วยกันค่ะ
อวยพรปีใหม่ด้วย
แล้วก็อวยพรปีใหม่ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ